สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีตุลประจำเดือนกันยายนนะคะ 2568 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคม สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฟังไว้สำหรับรับพลังงานบวกๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง Knight of Cups นะคะใครที่กำลังรอคอยความรักอยู่มีไหมคะ รักคุณกำลังจะได้พบรักใหม่อีกครั้งในชีวิตนะ อาจจะเป็นรักจากการเดินทางก็ได้นะคะ หรือคู่ของคุณที่คุณรอคอยเนี่ยกำลังจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ ข่าวคราวเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่มีเกณฑ์จะเข้ามาหาคุณนะ เป็นหนุ่มออปป้านะคะ ถ้าเป็นสาวก็เป็นสาวสวยดูดีนะคะ ต่อให้จะอายุ 50-60 นะ สมมติว่าอายุ 50-60 แต่ว่าการแต่งกายรูปร่างสีผิวของเขาไม่เหมาะก็ว่ามันออกแนวแบบออปป้าออปป้าค่ะ ออปป้าแบบพวกดาราเกาหลี ดาราจีน หนังจีนอะไรแบบเนี้ย ลักษณะแบบนั้นนะคะ รูปร่างดีหล่อสวยแหละ หล่อสวยนะ ข่าวคราว นอกจากเรื่องของความรัก ความรักแม่หมอว่าคนรักคนนี้น่าจะเป็นคนเก่าที่ return กลับเข้ามา หรือคนที่คุณรอคอยมานาน หรือเป็นรักในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะ ที่จะหวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ นอกจากข่าวคราวในเรื่องของความรักแล้ว แม่หมอว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชค จากคู่ครองของคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้นะ ถ้าคุณทำธุรกิจอยู่นะ แนะนำว่าทำธุรกิจกับคนต่างถิ่น กับเพศตรงข้ามนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้รับโชคดี จะได้รับความสำเร็จสูงนะคะ เขาเรียกว่ามันจะบังเกิดความเมตตามหานิยมนะคะ เวลาพูดเวลาคุยอะไรไปเขารู้สึกว่าจะชื่นชอบในบุคลิกหน้าตาหรือว่าคำพูดของคุณน่ะค่ะ เสน่ห์เขาเรียกว่าเสน่ห์ในเดือนนี้ค่อนข้าง จะมีอิทธิพลต่อคนรอบทิศโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามนะถ้าคุณเป็นชายก็ ไปเจรจากับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เจรจากับผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เจรจากับผู้หญิง ฮะนะเอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นเพศตรงข้ามกับคุณนะแม่หมอว่า เสน่ห์ของคุณในเดือนนี้มันกำลังทำงานไง ดังนั้นมันก็จะเอื้อในเรื่องของเมตตามหานิยมกับคุณได้มีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินนะคะมรดกทรัพย์สินมีเกณฑ์จะได้ซื้อจะได้ขายอสังหาก็ได้หรือถ้าคุณกำลังเปิดบ้านให้เช่าอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์จะมีคนมาเช่าจากคนต่างถิ่นมาเช่านะเป็นคนที่ ถ้ามาเช่าก็คิดว่าถูกใจคุณแหละค่ะสะอาดสะอ้านแหละคงไม่ได้ทำให้บ้านช่องคุณแบบว่ามันไม่ดีแหละนะ เห็นปะ สิ่งที่จะเจอสิ่งที่จะได้มามักจะได้มาปุบปับแบบไม่คาดฝันแม่บอกว่าถ้าคุณเดินทางทางอากาศทางเครื่องบินคุณก็มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ของคุณแบบปุบปับหรือคุณอาจจะได้เจอลูกของโลกคู่ของคุณจากโลกโซเชียลก็ได้นะคะ ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย เน้นเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะๆนะคะคุณจะปังได้เร็วนะเขาเรียกว่า โชคลาภ ความโชคดีเนี่ยกำลังมาเยือนถึงคุณมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณแล้วนะคะคุณต้องรีบลุกขึ้นมาทำแล้วคุณก็จะได้เงินได้ทรัพย์ได้อสังหาใดๆเนี่ยเข้ามานะคะ บางคนน่ะเขาบอกว่าถ้าคุณจะขายอสังหาเนี่ย แนะนำว่าให้คุณแบ่งพื้นที่ซอยเป็นแปลนย่อยๆย่อยๆนะคะมันอาจจะมีเกณฑ์ได้ขายได้เร็วกว่านะคะเร็วกว่าที่คุณจะขายเป็นแบบผืนใหญ่ๆน่ะผืนใหญ่ราคามันอาจจะสูงไหมมันอาจจะขายได้ยากกว่า ในสภาวะเศรษฐกิจยามนี้เนาะ ความรักก็ดีนะคะโชคลาภก็มีบังเกิดเข้ามาแหละ ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามเน้นโลกโซเชียลเยอะๆนะคะจะได้ผลดีป้าเดอซันมาอะไรจะปานนั้น เป็นเดือนแห่งการแบบฟ้าใสฟ้าสว่างฟ้าสีทองผ่องอำไพสำหรับคุณเลย มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะไปสอบอะไรก็มีเกณฑ์จะได้นะคะประสบผลสำเร็จ มีเกณฑ์จะได้มียศถาบรรดาศักดิ์มีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงเด่นดังได้ถ้าคุณเป็นพวกนักร้องดารานักแสดงอินฟลูหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ <coughs> คุณจะเด่นจะดังนะจะปังมากเลย ขออภัยค่ะถ้าเสียงจะไม่ค่อยดีเล็กน้อย เขาบอกว่าถ้าคุณทำอะไรในโลกโซเชียลเนี่ยคุณจะเป็นอินฟลูที่ดังมากเลยนะ ลองดูค่ะลองค้นหาศักยภาพของคุณนะคะความชื่นชอบความสามารถหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากจะขายอยากจะทำในโลกโซเชียลนะแม่บอกว่ามันดังมันปังสำหรับคุณเนาะ คุณจะทำเกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะคะทำเกี่ยวกับพวก อะไรนะอุปกรณ์ เรืองแสงอุปกรณ์ไฟฟ้าเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองก็ได้นะก็ถูกโฉลกกับคุณนะเนี่ยยังคงบ่งบอกนะคู่ของคุณเนี่ยเขาจะอาจจะเดินทางมาหาคุณแบบปุบปับไม่คาดคิดก็ได้นะหรือคุณจะได้เจอคู่รักแบบ มันไม่ได้คาดคิดอะค่ะมันปุบปับได้นะคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนเด่นเป็นคนดัง เป็นคนมีฐานะ8ถ้วยมีเกณฑ์คุณมีเกณฑ์จะต้องไปจากที่ตรงนี้แล้วนะคะเตรียมตัวอาจจะไปจากที่ตรงนี้เพราะว่าคู่ของคุณมาแล้วไปกับคู่ของคุณย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคู่ของคุณก็เป็นได้นะหรือหลายๆคนอาจจะ ขายอสังหาที่จุดนี้แล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้หรือหลายๆคนคิดอยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน เตรียมตัวออกเดินทางได้เลยค่ะมีเกณฑ์จะได้ไปสุขสมหวัง แต่หลายๆคนอาจจะบอกว่า อยู่ตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้วหรือเปล่า แต่มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างอะค่ะที่มันจะทำให้คุณจะต้องสละที่ตรงนี้ไปจุดนี้ไปแล้วออกเดินทางไปสู่ชีวิตใหม่ที่ข้างหน้าค่ะ คุณอาจจะงานดีงานก็มั่นคงดีเลี้ยงดูตัวเองก็ได้เนาะแต่คู่ของคุณมาเนี่ยเขาอาจจะพาคุณไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนคุณอาจจะจำใจที่จะต้องออกจากตรงนี้ก็ได้นะคะเนอะแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นหรืองานของคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่ามันจะต้อง ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไงก็เป็นได้นะคะเขาอาจจะ เลื่อนตำแหน่งคุณแต่คุณจะต้องไปประจำที่สวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียแคนาดาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปดูงานไปทำงานชั่วครั้งชั่วคราวหรือจะกี่ปีก็แล้วแต่นะคะคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปด้วยเหตุนี้ หลายๆคนอาจจะไปด้วยเหตุที่ว่า มันอาจจะให้ระมัดระวังเรื่องของภัยธรรมชาติเนาะถ้ามันน้ำท่วมบ่อยๆเนี่ย แม่บอกว่าย้ายเถอะนะย้ายเถอะอยู่ไปก็แบบมีแต่ความสูญเสียเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะภัยพิบัติ มันไม่มีอะไรมาคาดเดาได้เขาเรียกว่า สภาพภูมิอากาศนะมันแปรปรวนไปแล้วเนาะมันไม่ได้ฤดูกาลถูกต้องเหมือนกับอดีตเนาะ เพราะฉะนั้นคุณ วันเนี้ย จะไม่มีพายุพรุ่งนี้อาจจะมีก็ได้วันนี้คุณไม่เคยท่วมพรุ่งนี้มันอาจจะท่วมก็ได้ดังนั้นถ้าหากว่าพื้นที่ของคุณมันเคยท่วมอยู่เนี่ยแม่หมอก็ไม่แนะนำให้คุณอยู่ต่อนะคะก็ขยับขยายไปหาที่อื่นเถอะค่ะจะดีกว่านะ ที่ดินน่ะมันก็มีให้อยู่เยอะแยะเนาะไปหาที่ทำมาหากินที่อื่นก็ได้ถ้าคุณทำอะไรบนโลกโซเชียลได้นะคุณจะไปอยู่ตรงไหนคุณก็ทำมาหากินได้นะ ลองหากิจการอะไรบางอย่างทำในโลกโซเชียลดู7ถ้วยคุณเป็นคนที่ มีความฝันมีความคิดอยากจะทำประมาณ108โครงการ มันอยู่ในความคิดของคุณหมดเลยแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มลงมือทำเมื่อไหร่ล่ะ อันนี้ก็อยากทำอันโน้นก็อยากทำอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีนะดูมันอยากทำไปซะหมดอะเลือกเอาสักอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ทำไปทีละอย่าง อันไหนที่มันทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไประหว่างทางแล้วมันไม่ถูกโฉลกกับเราเราก็เบนค่ะไปทำอย่างอื่นได้เนาะ โดยเฉพาะธุรกิจส่วนตัวมันไม่มีใครมานั่งบังคับคุณอยู่แล้วนะคะคุณก็สามารถเลือกธุรกิจ ทดลองธุรกิจไปได้เรื่อยๆค่ะ ทำแบบไม่ต้องลงทุนเยอะนะในเศรษฐกิจยามนี้ค่ะทำดูว่าเอ้ยทำช่องแบบเนี้ยมีคนติดตามไหมถ้ามีคนติดตามคุณก็ทำต่อเนื่องถ้ามันไม่มีคนติดตามคุณก็เปลี่ยนช่องใหม่เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะเพราะว่าเวลาคุณเปิดช่องใน YouTube มันก็ไม่ได้มีข้อจำกัดเนาะคุณต้องเปิดได้แบบรูปแบบเดียวนะมันไม่ใช่ไงแล้วแต่คุณเลยเนาะ แม่หมอมองว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ในเรื่องของความรักนะ คู่ครองของคุณมีเกณฑ์ที่จะมาหาคุณและคุณมีเกณฑ์ที่จะ ตั้งเป้าตั้งโครงการอะไรบางอย่างกับเขาอยู่นะคะ จะไปซื้อบ้านอยู่ที่ตรงนู้นจะไปทำมาหากินด้วยกันที่ตรงนั้นจะมีการวางแผนชีวิตคู่ร่วมกันเกิดขึ้นเนาะในเรื่องราวของความรักนะถ้าคุณเป็นวัยเรียนแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์จะได้ไปศึกษาต่อที่ต่างถิ่นต่างแดนแหละ การเรียนจะดีนะคะ The Devil The Devil มาเลยเหรอเกิดอะไรขึ้นก่อน Knight of Wands บางคนน่ะ การรอคอยคู่รักนานๆเนี่ยแม่หมอมองว่า มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาเนี่ยมีคนอื่นในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าเขาจะมาหลอกลวงคุณไหม แต่แม่หมอมองว่าถ้ามันเป็นคู่คุณอะยังไงยังไงเนี่ย ก็จะจรมาในชีวิตคุณแล้วมันก็จะสุขสมหวังกับคุณได้ คือถ้ามันเป็นคู่อะ ต่อให้มันอยู่คนละขั้วโลกอะมันก็ยังจะได้เจอกันที่สุดมันก็จะได้ครองคู่แต่ถ้ามันไม่ใช่คู่เนี่ย มันอยู่บ้านติดกันอะมันก็ไม่ได้ครองคู่กันอยู่ดี เห็นว่าเนี่ยความรักเห็นแต่ว่ามันกำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ อ่ะดูไพ่ออราเคิลให้คุณสักหน่อยดีกว่าในเรื่องของความรักเนาะรู้สึกว่าจะเน้นในเรื่องของคู่ครองเหลือเกิน ดูคุณจะว้าวุ่นใจอะค่ะว้าวุ่นใจในเรื่องของความรักอาจจะรอคอยเขามานานแล้วหรือเปล่ารอคอยความชัดเจนจากเขาใช่ไหมล่ะ มีเกณฑ์แหละค่ะรอบนี้เขาคงมาชัดเจนกับคุณแหละ ต่อสิ ว่าบางคนรู้สึกว่าจะย้ายไปอยู่กับเขาอะฉันจะไปดีหรือไม่ไปดีมันรู้สึกกังวลใจนะเพราะตรงที่คุณอยู่คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ดีอยู่แล้วอะการไปอยู่กับเขาคุณก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าไปแล้วมันจะดีไหมรักมันจะดีหรือเปล่าเขาจะมาหลอกมาลวงไหม ไปแล้วมันจะไปเจอ3คน3เราไหมมันก็เป็นกังวลเนาะก็เข้าใจเดี๋ยวมาดูออราเคิลสักหน่อยหนึ่งว่าแนะนำในเรื่องของความรักยังไงLove yourself first ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้รักความรักมันอยู่ที่ 50% ส่วนหนึ่งคุณต้องรักตัวคุณเองด้วยถ้าใครหลายๆคนที่เคยเจอเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของ3คน3เรามาเนี่ย ครั้งเนี้ยมันเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักที่จะเข้ามาหาคุณ แต่เขาก็บอกว่าคุณก็อย่าไปทุ่มใจเต็มร้อยซะจนแบบ ชอบจมแบบชีวิตฉันมอบให้กับเขาแล้วทั้งกายทั้งวิญญาณ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ เนาะยังไงก็ให้รักตัวคุณเองด้วยนะคะ 50% รักเขาสัก 50% นะ ไหนดูซิ New Love เหรอ มันจะมีการรักครั้งใหม่เกิดขึ้น อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นรักคนเก่าที่หวนกลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือคุณจะได้เจอรักแบบปุบปับ แต่คุณอาจจะกังวลใจไงว่า เฮ้ยรักมันจะไปได้ดีไหม แต่ไพ่ก็ยังยืนยันว่าคุณจะได้เจอรักใหม่นะ รักใหม่ Retreat เห็นไหม หรือรักที่หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันดีหรือเปล่า คุณก็กังวลใจ แต่เมื่อหมอมองว่าไพ่เนี่ยมันเป็นความแบบว่า ดูจะโรแมนติกอยู่นะคะ ตามหน้าไพ่ดูจะโรแมนติกอยู่ เขาบอกว่าคุณอย่าไปกดดันตัวเองเยอะอะ The Devil อะ บางทีคุณรู้สึกกดดันตัวเองมากๆเลยอะ กังวล กลัวใช่ไหม เขาบอกว่า relax ตัวคุณเองอะ ผ่อนคลายที่อารมณ์ตัวคุณเองนะคะ เวลาจะคบใครน่ะ เราอย่าไปแบบ ตั้งเป้าในเรื่องของความรักเต็มร้อย คุณก็จะไม่รู้สึกว่ากดดัน จะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องกลัวความผิดหวังหรืออะไรนะคะ คบแบบเขาเรียกว่าคบแบบกึ่งเพื่อนไหม กึ่งกัลยาณมิตรกึ่งคู่นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าความรักมันจะเป็นแบบสบายๆนะคะ คืออย่าไปโอ้โหต้องหึงต้องหวงต้องจุกต้องจิกกันตลอดเวลาต้องตัวติดกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะ Trust แม่หมอมองว่าความรักครั้งนี้น่าจะเป็นความรักที่จริงใจแหละค่ะ เป็นความรักที่จริงใจ เป็นความรักที่ดูจะไม่ได้มาหลอก ไม่ได้มาลวงนะ The Devil คุณกลัวว่าเขาจะมาหลอกลวงคุณ แต่มันเหมือนกับว่าให้เชื่อใจ ให้เชื่อใจหนึ่ง เชื่อใจความรู้สึกของตัวคุณเอง สอง ลองเชื่อใจความรู้สึกของเขาดูนะคะ เนาะ Calling in your soulmate ยังไงยังไงคนคนนี้ก็เป็นคู่ของคุณ ก็อย่างที่บอกว่า The Wheel of Fortune น่ะคือคู่รักในอดีตชาติของคุณเนาะ เนี่ยสองใบนี้มันเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณ ยังไงยังไง ยังไงยังไงเขาก็ต้องหวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่แม่หมอมองว่าความรักครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะสัตย์จริงนะ ค่อนข้างจะไม่ได้มาหลอกมาลวงคุณนะคะ ก่อนหน้านั้นถ้าเกิดเขามีคนอื่นในความสัมพันธ์เยอะ แม่หมอเชื่อว่าในเดือนนี้เขาน่าจะตัดสินใจที่จะเลือกคุณแล้วแหละเนาะ อย่างที่บอกว่าคนมันเป็นคู่กันอะอยู่สุดล่าฟ้าเขียวยังไงมันก็ต้องกลับมาครองคู่กันอยู่ดี อ่ะ ต่อดีกว่า ในเรื่องของความรักเนาะ ก็ลองไปตัดสินใจเองนะ ถึงแม้ไพ่จะแนะนำแบบนี้ที่สุดแล้วก็อยู่ที่คุณเป็นผู้ตัดสินใจเลือก แค่ไพ่ก็บอกว่ายังไงยังไงก็รักตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่า จิตคนอะจิตใจคนอะมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเนาะ มันก็อ่อนไหวไปตามสภาวะและกาลเวลา ต่อ The World คุณมีเกณฑ์จะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนนะ ได้โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดน แม้แต่เรื่องการงานก็เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ไม่ว่าความรัก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน มีเกณฑ์จะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนอะ บางคนก็คือไปต่างประเทศเลยนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ข้ามจังหวัด ข้ามภูมิภาค ความรักแม่หมอมองว่าก็สุขสมหวังดีนะ The World เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเดือนที่คุณจะได้สุขสมหวัง ได้มีชีวิตที่อยู่สุขสบาย ได้มีความพรั่งพร้อมอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภคทรัพย์ก็ดี สภาวะจิตใจก็ดี ความเป็นอยู่ก็ดี The World เนี่ยมันเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ ความพรั่งพร้อม ความสุขใจ ความที่เรามีพร้อมแล้วทุกอย่างนะคะ แต่การที่เราจะมีพร้อมทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าเกิดมาพร้อมทุกอย่างแล้วมันก็พร้อมทุกอย่างไปทั้งชีวิตไม่ใช่ มันหมายความว่าคุณผ่านความทุกข์ระทม คุณผ่านบททดสอบ คุณผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายอะไรมามากมายแล้วอะแล้วมันจบสิ้นกรรมตรงนั้นแล้วนะคะ มาจนถึงใบสุดท้ายในชีวิตเนี้ย มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้เสวยสุขที่คุณจะได้อยู่สุขสบายกับเขาบ้างนะคะ ที่คุณจะได้พบรักแท้ มีชีวิตที่ดี มีการงานที่มั่นคง มีชีวิตที่ปลอดภัยอะประมาณนี้แหละ เอาเป็นว่าแม่หมอว่าคุณนาเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเนี่ยโยกย้ายไป โยกย้ายค่ะ โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะ ไปอยู่ที่อื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาส่วนตัวนะ หรือว่าเรื่องความรักก็แล้วแต่ ห้าดาบ ห้าดาบ The Emperor แต่คู่ของคุณเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขาเป็นคนที่ มีอำนาจมียศศักดิ์ดีแหละค่ะ แต่จะเป็นคนที่ขี้จุกขี้จิกขี้หึงขี้หวงรวมไปถึงอาจจะเป็นพวกผู้ทรงอิทธิพลนะคะได้เนาะได้นะ ดังนั้นสภาวะเรื่องของอารมณ์ ถ้าคุณอยู่กับเขาก็ต้องมีการปรับอารมณ์ให้เยอะๆหน่อยนะ หลายๆคนถ้าอยู่ในที่ทำงานแล้วโดนเจ้านาย โดนเพื่อนร่วมงานน่ะกดดันหรือ ทำให้คุณรู้สึก แย่ แย่ในความรู้สึก คุณสามารถที่จะไปสมัครงานใหม่ได้นะแม่หมอว่าคุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่แต่งานใหม่ของคุณให้คุณไปทางไกลนะคะ จะดีนะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่มันก็อาจจะมาพร้อมกับ คนอิจฉาและริษยาและพร้อมที่จะเลื่อยเก้าอี้คุณตลอดเวลาเช่นเดียวกัน แต่ถามว่า ทั้งนี้และทั้งนั้นอ่ะ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนที่ เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ ดังนั้น ในความเก่งของคุณแม่หมอเชื่อว่าสถานะการงานคุณอ่ะ มันจะไม่ร่วงอะค่ะ ยังไงมันก็จะมีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าอารมณ์ความตรงของคุณนะคะ คุณอาจจะพูดจะตรงเกินไป บางครั้งก็อาจจะลดอัตตาหรือลดทิฏฐิในตัวคุณเองลงสักหน่อยนะคะ มันก็จะทำให้ อริศัตรูเนี่ยมันลดลงได้เนาะ ต่อดีกว่า The Judgment นะเดือนแห่งการจบสิ้นวิบากกรรมบอกแล้วไงว่ามันเป็นการจบสิ้นบททดสอบที่ยาวนานมาในชีวิตของคุณ ความทุกข์ความอะไรแล้วแต่นะคะ มันจบสิ้นตรงนั้นแล้วแหละค่ะ คุณน่ะจากนี้ไปแม่หมอมองว่าคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ คุณดูนะ The Sun ก็ขึ้น The World ก็ขึ้น The Wheel of Fortune ก็ขึ้น ไพ่ The Major นี่นะ มันเป็นอะไรที่ ถ้าไพ่ Major ตัวแรงๆนะตัวดีๆขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ชะตาจะเกิดเร็วเนาะและจะชี้นำดวงชะตาได้เร็วด้วย ไพ่เด่นๆดีๆเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าชีวิตของคุณน่ะยังไงยังไงเนี่ยคุณก็จะได้ยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานหรือได้คู่ครองที่มีความยิ่งใหญ่อะค่ะนั่นหมายความว่ามันก็จะสร้างสถานะชื่อเสียงให้กับตัวคุณเองด้วยถ้าคุณทำธุรกิจการค้าถ้าทำกับพวกองค์กรต่างชาติ จะดีสำหรับคุณนะคะธุรกิจคุณจะบูมจะไปได้ไกลมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายสาขาด้วย มันคือชะตาที่คุณจะได้รับเพียงแต่มันพ่วงมาด้วยคนที่เขาหมั่นไส้และอิจฉาคุณตลอดเวลาก็แค่นั้นเองซึ่ง เชื่อไหมว่าต่อให้คุณยากจนอ่ะก็จะมีคนอิจฉาและหมั่นไส้คุณอยู่ดีเพราะเขาอาจจะหมั่นไส้บุคลิกหรือคำพูดของคุณดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปแคร์สิ่งเหล่านั้นคนเหล่านั้น ถ้าคุณไม่มีอะไรดีเขาก็จะไม่อิจฉาคุณ ที่เขาอิจฉาคุณเพราะคุณมีอะไรดีนี่แหละเพียงแต่ว่าคุณต้องปรับตัวเหมือนโน้มตัวเข้าหาผู้อื่นด้วยแค่นั้นเองอย่าแบบ มีอำนาจแล้วแข็งทื่อจนเกินไปนะคะมันจะเป็นการขวางคนอื่นไปเสียหมดมันก็จะเกิดอริศัตรูได้ง่ายแค่นั้นเองเนาะเป็นเดือนแห่งการจบสิ้นวิบากกรรมจบสิ้นความทุกข์ระทมขมขื่นนะใครที่โดนอิทธิพลเถื่อนโดนคนกดดันหรือว่าโดนในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำในสิ่งที่มองไม่เห็นก็มีเกณฑ์ที่จะจบกรรมตรงนี้คือจะมีคนเก่งๆมาช่วยคุณนะคะให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ หลายๆคนมีเกณฑ์อาจจะได้เจอคู่ปุบปับแล้วอาจจะท้องปุบปับด้วยนะคะ <laughs> ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรก็ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะคะเพราะอาจจะมีเกณฑ์มีบุตรได้แบบไม่คาดคิด ความสุขสบายของคุณที่จะตามมาก็ระมัดระวังโรคอ้วนนะคะโรคอ้วนแบบสุขสบายแล้วกินเยอะอาจจะกลายเป็นโรคอ้วนได้ก็ระมัดระวังตรงนี้แต่สุขภาพแม่หมอมองว่าถ้าก่อนหน้านั้นคุณโดนอะไรที่กระทำจนสุขภาพแย่ในเดือนนี้ น่าจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่คุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะที่ดีขึ้น แค่ระวังน้ำหนักขึ้นก็พอ Knight of Swords คิดอยากจะทำอะไรนะจ๊ะ7ถ้วย8ไม้เท้ามีโครงการอะไรอยู่ในฝันอยู่ในใจเนี่ยลุยลุยลุยเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่นที่จะมาบั่นทอนคุณอะ เพราะสิ่งที่คุณทำมันคือตัวคุณเองวันข้างหน้าจะได้ดิบได้ดีหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันคือตัวคุณเองทั้งนั้น บางทีคุณคิดอยากจะเปิดยูทูบเบอร์ทำสักช่องหนึ่งอาจจะมีคนมาแย้งคุณจะทำได้เหรอ จะมีคนติดตามเหรออย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจค่ะเขาบอกว่าอะไรที่คุณตั้งใจและอยากจะทำทำเลยลุยทำไปเลยค่ะคุณจะประสบความสำเร็จได้นะ อะไรที่ยังไม่ลองมันก็ไม่รู้ ถ้าลองแล้วมันมีอุปสรรคก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะแต่อย่าไปแบบล้มตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มทำเพราะมัวแต่มาแคร์และมาฟังคำพูดของคนอื่นอ่ะจนทำให้รู้สึกตัวเองท้อแท้สิ้นหวังไม่กล้าที่จะทำอะไรอันนั้นคงไม่ดีนะคะ ตัดสินใจอะไรเนี่ยใช้เซนส์และความรู้สึกของคุณเป็นผู้ตัดสินได้เลย ถ้าคุณรู้สึกว่า คนเนี้ยเขากลับมาแล้วจริงใจกับคุณแน่นอน แล้วคุณก็ได้ไป อะไรอะศึกษา ไปดูข้อมูลของเขามาแล้วอะมั่นใจแล้วว่าเขากลับมารอบนี้จะดีกับคุณแน่นอนถ้าคุณมั่นใจคุณก็สามารถเลือกคบเขาได้ให้คุณเป็นผู้ตัดสินใจเองอย่าไปฟังคนอื่นว่าอย่าคบเลยเกิดสว่าวันข้างหน้าแล้วเขาดีกับคุณล่ะเสียดายแย่เลยเนาะเจอคนดีๆแล้วผ่านเลยไป คือการความรักความสัมพันธ์อะไม่แนะนำให้คุณไปฟังใครต่อใครนะคะใช้จิตของคุณเป็นผู้ตัดสินเพราะว่ามันจะถูกมันจะผิดที่สุดแล้วคุณเป็นผู้เลือกเองคุณก็จะ ไม่สามารถที่จะไปโทษใครได้ไปว่าใครได้เพราะคุณเป็นผู้เลือกเองไงดีคุณก็เลือกเองไม่ดีคุณก็เลือกเองเนาะ โอเคนะงานก็เหมือนกัน อยากจะทำอยากจะเดินทางไปที่ไหนอยากจะไปอะไร ตัดสินใจแล้วก็ไปค่ะก็ไปทำ ถ้า ในโลกโซเชียลก็ให้ระมัดระวังคนจะมา หลอกคุณได้นะคะถ้าไปเจอในโลกโซเชียลนะ ชวนคุณไปเทรดชวนคุณไปลงทุนทั้งที่เพิ่งคุยกันได้อาทิตย์เดียวเงี้ยสติค่ะสตินะ คนเราบางทีรู้จักกันเป็น 4-5 ปีจะลงทุนด้วยกันยังต้องคิดอีกทีเลยว่าลงทุนแล้วต้องมีเอกสารที่มันชัดเจนเนาะเพราะเรื่องของเงินทองเงินตกที่ไหนอะกิเลสคนมันก็เกิดเนาะถ้าเจอกันแค่ 2-3 อาทิตย์ชวนลงทุนอย่างเงี้ยคิดดีๆนะคะ ไปสืบประวัติเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนที่จะลงทุนอะไรกับใครเพราะคุณอาจจะเจอมิจฉาชีพได้ อันนี้เขาเตือนสติตรงนี้เนาะ The Death The Death กับ The Judgment จบในวิบากกรรมเรื่องของความทุกข์ระทมขมขื่นยาวนานหลายๆคนเจอในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ ลูกดวงบางคนแม่หมอเนี่ยโดนมาเป็น 20-30 ปีกว่าจะถอนกันได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่ามันทำได้จริงหรือถ้าคุณไปเจอกับผู้ทรงอิทธิพล นักการเมืองก็ดีคนมีสีก็ดีที่กดดันคุณอยู่แล้วทำให้คุณน่ะอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัยเนี่ย คุณให้รีบย้ายออกนะคะเนี่ยให้ย้ายออกไปเลยค่ะไม่จำเป็นต้องไปห่วงบ้านห่วงช่องห่วงอะไรห่วงชีวิตก่อนนะคะย้ายออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วคุณจะปลอดภัยเนาะจะปลอดภัยนะคะ มันเป็นเดือนแห่งการจบวิบากกรรมในเหล่านี้ทั้งสิ่งที่อิทธิพลที่มองเห็นและมองไม่เห็นที่กระทบกับคุณจะมายาวนานนะคะแม่หมอมองว่าจบสิ้นแล้วค่ะ มีเกณฑ์จะได้เริ่มชีวิตใหม่แน่นอนนะไพ่ The Death เนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ที่น่ากลัวแต่ถ้าสำหรับไพ่แม่หมอสองใบเนี่ยมันคือคุณไสยศาสตร์เขมรเต็มๆที่โดน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของบ่วงกรรมหรือในเรื่องของความรักที่มันเป็น3คน3เราทุกข์ระทมขมขื่นมายาวนานน่ะ ไพ่ The Death ไม่ได้ไพ่ที่น่ากลัวนะมันเป็นไพ่ที่ว่าจบแล้วจบวิบากกรรมคุณได้ชดใช้กรรมอย่างสะสมแล้วอย่างเต็มที่แล้วถึงเวลาที่คุณจะได้ปลดปล่อยแล้วอะค่ะถึงเวลาที่ จะได้ถูกตัดสินแล้วอะว่าจบกรรมแล้วนะคะส่วนใหญ่ไพ่ The Death จะเป็นการสิ้นสุดมากกว่านะว่าจบกรรมแล้วถ้าใครดูไพ่ลักษณะ Celtic Cross Celtic Cross ที่เป็น10ใบเนี่ย ไพ่ถ้าไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งที่7นะตำแหน่งที่7มันจะหมายถึงว่าคุณกำลังจะจบกรรมจริงๆนะ ถ้าเป็น Celtic Cross คุณต้องดูตำแหน่งของไพ่ด้วยนะคะว่ามันคืออะไรดูในภาพรวมด้วยแต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่7ส่วนใหญ่จะหมายถึงว่าจบสิ้นแนวทางแก้ไขปัญหาน่ะปัญหานั้นๆน่ะคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ปุบปับมันต้องใช้เวลายาวนานก็คือพูดง่ายๆมันเป็นกรรมเก่าที่คุณจะต้องเจอแล้วมันจะมีเวลาในการจบสิ้นกรรมของมันอยู่แล้วเนาะก็เท่ากับว่ามันถึงเวลาจบสิ้นกรรมของคุณแล้วล่ะไม่ว่าคุณจะเจอความทุกข์อะไรมาก็ตามนะแต่ในเดือนนี้แม่หมอมองว่ามันเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะโอกาสใหม่สำหรับคุณเพียงแต่ว่าถ้าคุณที่คุณอยู่มันไม่ปลอดภัยจากอิทธิพลทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นคุณก็ควรที่จะย้ายออกไปเสียนะคะ อีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ10 เหรียญเนี่ยเห็นปะ มีเกณฑ์โอ้ยมีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินบางคนน่ะ มีปัญหากันในเรื่องของมรดกทรัพย์สินมายาวนานเนาะถึงขั้นโอ้โหเล่นคุณไสยถล่มกันนะซึ่งมันมีเยอะแยะเลยอะ แต่ในเดือนนี้แม่หมอมาว่ามันจบนะจบในเรื่องของ มรดกทรัพย์สินจะเคลียร์ได้จบและคุณจะได้ มรดกมาอะไรที่มันเป็นของคุณอะยังไงมันก็เป็นของคุณอยู่วันยังค่ำเนาะคุณจะได้มานะคะ ในเดือนนี้ธุรกิจคุณจะดี การงานคุณจะดีการเงินก็อู้ฟู่เลยค่ะร่ำรวยอู้ฟู่มีเกณฑ์จะได้ขายอสังหา ได้ก้อนเงินก้อนใหญ่และมีเกณฑ์จะได้ ใช้เจ้าหนี้อาจจะเป็นเจ้าหนี้นอกระบบก็ได้เนาะที่ตามคุณมาตลอดนะคะมีเกณฑ์จะได้ปลดหนี้ปลดสินได้นะคะในเดือนนี้ได้มีการเริ่มชีวิตใหม่ที่สดใสนะคะที่สดใสเนาะ Page of Pentacles นะคะถ้าคุณมีบุตรบุตรของคุณจะเป็นอภิชาติบุตรนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นอภิชาติบุตรไม่ว่าจะบุตรที่มีอยู่แล้วหรือบุตรที่กำลังจะเกิดกับคุณ ในพื้นดวงถ้าเกิดคู่มันไม่ดีก็ไม่ต้องซีเรียสถ้าคุณมีบุตรบุตรคุณดีดีบุตรเก่งบุตรฉลาดบุตรคนนี้จะนำมาซึ่ง โชคลาภให้กับคุณนะคะ เขาเรียกว่าเป็นดาวอุปถัมภ์สำหรับคุณเองนะคะเอาเป็นว่าในเดือนนี้แม่หมอมองว่าเป็นการสิ้นสุด ความทุกข์ระทมขมขื่น สิ้นสุดวิบากกรรมหนักหน่วง ที่ยาวนานนะ แล้วเป็นเดือนที่ได้เริ่มชีวิตใหม่ เป็นเดือนที่ชีวิตในเดือนนี้จะสุขสมหวังอ่ะ จะร่ำรวย จะมีชื่อเสียง จะมีอิทธิพลอ่ะ จะมีธุรกิจที่ปัง ธุรกิจที่แบบดีดีนะคะ เขาเรียกว่ามีที่ดิน มีอสังหา มีทาสรับใช้ มีทุกอย่างพร้อมสรรพนะ ก็เอาเป็นว่าชีวิตมีความสุขแหละ คุณดูหน้าไพ่สิ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยที่มันกำลังจะเกิดกับคุณในเดือนเนี้ย เนี่ยทั้ง The Sun ทั้ง The Wheel of Fortune ไพ่ดีเต็มไปหมดเลย เนี่ยเป็นเดือนแห่งการที่คุณจะสุขสมหวังแล้วอ่ะ มันเป็นกรรมเก่าอ่ะที่คุณได้รับมานานแล้วมันจบแล้วนะคะ จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยชีวิตจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีแต่ชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา มีธุรกิจที่มั่นคง มั่งคั่งนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเลยแหละค่ะ อู้ฟู่เลย อย่างน้อยก็ตีไปเลย เต็มที่ให้ 7 8 9 10 ล้านได้เลยนะ ที่คุณจะมีมาเนาะ โอเคค่ะ ก็ยินดีกับคุณล่วงหน้านะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ